ความโกลาหลยังคงมีต่อเนื่องกับน้องๆและการแข่งขันต่อไปเรียกว่าทักษะการสร้างน้องๆจะต้องสร้างรูปโค้งจากบล็อกโฟมนะคะ รูปโค้งจะต้องสูงมากกว่าธงนี่ ฉะนั้นจะต้องให้เลยธงนี่เพราะทำเสร็จน้องๆจะต้องคลานผ่านเจ้ารูปโค้งฉะนั้นทีมไหนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดคลานรูปโค้งได้ทั้งคู่โดยไม่ร่วงลงมาก็รับไปทั้งสิ้น15คะแนนด้วยกัน
ผมว่าเราต้องทำฐานให้มั่นคง แล้วก็จะต้องวางแต่ละอันให้มัน แล้วก็จะต้องสร้างพวกมันขึ้นมาพร้อมๆกัน แล้วก็สร้างให้มันเป็นรูปโค้งนะครับ มันจะต้องรวมกันยึดเกาะกันไว้บนด้านบนของรูปโค้ง
สรุปว่าพื้นจะมีความสำคัญกับการสร้างสิ่งนี้
อืมครับ
ทีมสีแดงพร้อมที่จะลุยกันแล้วหนุ่มๆมาดูว่าจะทำได้ไหมเข้าที่กันได้เลยนะคะระวังไป
อืมฮะเริ่มจากอันหนักๆก่อนนะ
อย่าลืมกลยุทธ์ด้วย
อือฮะ
แล้วหนุ่มๆดีมากค่ะ
เอาละ โอเค
อืม อืม อืม
ดูเหมือนจะโอนเอ็นไม่อยากรู้ว่าพวกเขาจะทำแบบนี้นะคะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้
ล้มกองโตซะแล้ว
ย
กลับมาทำกันใหม่ดีกว่าเอาละค่ะหนุ่มๆลองคิดถึงกลยุทธ์ใหม่ๆกันบ้างนะ
ฮะ
อ๋อ
เราควรจะวางตัวรองรับไว้อะ
อ๋อใช่
ฟังดูเข้าท่าดูซิจะได้ผลกันไหม
อ๋อใช่ใช่แบบนี้นะถ้าเราวางตรงนี้เราจะสร้างมันรอบๆได้
อือฮะใช่
อ๋อ
ดูเหมือนว่าหนุ่มๆจะเกิดความกดดันขึ้นแล้วล่ะค่ะหวังว่าพวกเขาจะได้ผลนะ เหลือ10 วินาที
โอ้โอ้
โอ้
อ๋อไม่เราทำมันล้มในนาทีสุดท้าย5
ย
4 3
อ๋อโอ้ย
โอ้โห
2 และ
อ๋อ
1หยุดได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หนุ่มๆโชคไม่ดีที่น้องๆทำไม่ได้นะคะแต่ว่าน้องๆพยายามได้ยอดเยี่ยม
โอ้ย
โอเคสาวๆ เรามีคะแนนนำ เราจะต้องนำต่อไปเพื่อ 15 คะแนน พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
จะต้องมาวางตรงนี้
อืม
เอาละเอาตรงนี้วางตรงนี้นะ
นี่นะ อะ
แล้วก็ซ้อนกันแบบนี้
อย่างนั้นสาวๆคิดไปเรื่อยๆ พวกเขากำลังสร้างมันขึ้นมา ดูว่าจะทำตามแผนได้หรือเปล่านะ
ทีนี้เราจะต้องเอียงอีกนิดนึง
อืม เอ๊ะ
อ่ะ
นะ
เอียงเอียงหน่อย เอาค่อยๆ โอเค โอเค โอเค
เอาผ่านได้ และน้องๆก็ผ่านได้เวลาหยุดแล้วครับ
ได้แล้ว
เก่งมากทีมสีน้ำเงินเก่งมากๆเลย
เย้ เย้
เราทำเวลาได้ไป2 นาทีนะครับ หวังจะเร็วพอฮะ
เอาละค่ะ เราเห็นฝีมือทีมสีน้ำเงินกันแล้ว แต่ว่านี่คืออีกวิธีที่เราทำได้ และเราก็ไม่ได้ใช้กาวยึดพวกมันเอาไว้ แต่จะบล็อกจะดันอันข้างๆไม่ให้ล้ม ดังนั้นรูปโค้งจะต้องแข็งแรงและรองรับน้ำหนักที่มากได้ ซึ่งก็คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งจะเห็นพวกเขาสร้างแบบ